สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 81 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อที่แล้วขอโทษด้วยนะครับ ผมพิมพ์สคริปต์ผิดจากข้อที่ 80 ก็เลยบอกเป็นข้อที่ 81 ผิดไปด้วย ในกรอบสีเทาโน้ตแถวล่างซึ่งเป็น pattern พื้นฐานคือ 1 2 4 1 เทียบกับแถวบนคือเปลี่ยน 1 ให้กลายเป็น 16 raise ก็จะเหลือเพียง 2 4 1 เริ่มเลยนะครับ รอบที่ 1 1 2 4 1 2 2 4 1 2 3 2 3 4 1 4 2 3 และ 2 4 1 2 4 1 2 4 2 4 1 2 3 4 4 และ 1 และ 3 4 2 3 รอบที่ 2 1 2 4 1 2 2 4 1 2 3 2 3 4 1 4 2 3 และ 2 4 1 2 4 1 2 4 2 4 1 2 3 4 4 และ 1 และ 3 4 2 3 รอบที่ 3 1 2 4 1 2 2 4 1 2 3 2 3 4 1 4 2 3 และ 2 4 1 2 4 1 2 4 2 4 1 2 3 4 4 และ 1 และ 3 4 2 3 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 82 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ